สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาผัดข้าวกัน ผัดข้าว น้ำมันกุ้งใส่เนย นี่เนย เนยก็แข็งนะ เอาแช่เย็นไว้ ใส่เนย กับมันกุ้ง โอ้ ผัดข้าวนะคะผัดข้าวใส่เนย น้ำมันกุ้ง โอ้ย เปิดไฟอ่อนๆ เนี่ยกุ้ง เอากุ้งคลุกกับเนยก่อน ไม่ใส่เยอะไว้แค่นี้ ใส่ไข่ลงไปสามใบค่ะ อันนี้ข้าวนะคะใส่ไปเลย ข้าวมันเหลือ เราต้องแปลงเพศข้าว ใส่เกลือค่ะนี่เกลือประมาณนี้ ไม่เค็มนะ เพราะว่าไม่ใส่น้ำปลา ผงนัว แค่นี้ แล้วก็ซอสฝาขาว แล้วก็ผัดนะคะผัดให้เข้ากัน ข้าวมันน้อยใส่ข้าวอีก แล้วก็แช่เย็นไม่เหมือนเดิมข้าวมันหุงเยอะไง ใช้ข้าวเก่าที่เรากินไม่หมดอ่ะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เรามามามาผัด ข้าวผัดกุ้ง ใส่เนย ไม่ได้ใส่น้ำมันนะ ใส่น้ำมันกุ้งแล้วก็เนยอย่างเดียว เคาะซะหน่อย แล้วก็ไข่สามใบ แล้วก็ต้นหอม ต้นหอมโรยเวลาเราจะกินนะคะ สูตรนี้อร่อยนะ ไม่ต้องใส่น้ำปลานะ ใช้เกลือ แล้วก็โรยพริกไทย โรยตอนกินก็ได้นะ แล้วก็โรยตอนนี้ก็ได้ ไฟเบาๆ แล้วก็ผัดไป ใช้เนยกับน้ำมันกุ้งอย่างเดียว น้ำมันกุ้งที่เราซื้อมันซื้อหัวกุ้งมาใช่ไหม กุ้งมาแล้วจะมีน้ำมันอยู่แล้วใช่ไหม เอามาทำ เนี่ยได้คนละจานเลย ชิมดู ชิมดู เออ อากาศร้อน ไม่รู้จะกินอะไรกัน ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว ปรุงแค่ที่เห็นนะคะ เนี่ยดูกุ้งน่ากินไหม อร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ใส่ ใส่ไอ้นั่นลงไป ใส่อะไรนะ ใส่ ต้นหอม โรย ตอนนี้คนหั่นต้นหอม ยังหั่นไม่เสร็จเลย ยังไม่มาโรยให้เห็นเลย นี่ค่ะ เอา อืม อย่าให้ผู้ชมดูซะหน่อย นี่ดู ดูกุ้ง อันนี้จะไว้ผัดถั่วลันเตา นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมจ้า ขอบคุณมากๆเลยเนี่ย